สวัสดีค่ะช่องครีมมี่ลี่ Channel นะคะวันนี้เราจะมาซื้อของในเซเว่นนี่นะคะตะกร้าเราเตรียมแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาซื้อของกันเลยนะ วันนี้เราจะเอาอะไรดีทุกคน อ้าวนี่ไง เซ็ต มันเป็นเซ็ตขนมค่ะ นี่จะให้สวยๆเลยเดี๋ยวเราค่อยไปแกะอยู่บ้านนะคะ นี่เอาอะไรดีอ่ะ นี่ นี่อันนี้ด้วยน่ากินเลยด้วยเป็นขนม นี่ เป็นละกี่บาทแล้วอ่ะ มันกี่บาทมันไม่รู้เลยอ่ะพ่อ เออยี่สิบบาทน่าจะแพงนะ สิบสองบาท ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยมีสิบบาทด้วยละสิบบาท เอาดีกว่าเป็นรสอะไรดี อันนี้สีเขียวอันนี้รสโค้กเหรอพ่อวอ
ใช่
เอารสโค้กดีกว่า เอาไหนดีคะ เลือกไม่ถูกเลย ให้อันไหนดีอะ โอ้มีกัมมี่ด้วย พ่อหนูอยากได้กัมมี่อ่ะ เอาเล็กไหมอ่ะ เราจะเอากัมมี่นะคะ กัมมี่อร่อยอร่อย อืม มีอะไรอันนี้ทุกคนเคยกินไหมหนูเคยกินอร่อยมาก มันแพงอยู่นะ ฮะ มันแพงอยู่ อันนี้สิบเก้าบาทนี้สิบบาทสิบบาท อันนี้เปรี้ยวมากเลยนะคะทุก สิบบาทค่ะ ของน่ารักก็มีสิบบาทด้วยนะทุกคน นี่มีมีสติกเกอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะ เทลงไปเลย อันนี้เราเอาอันนี้มานะคะเป็นจะเป็นแคตตี้มีนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำกันเลย น้ำอะไรดีนะ เอาตาสดรส สีม่วงเอ้ย โอเค เฮ้ยมีทาโร่ด้วย เป็นผู้หญิง ทาโร่หนูไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะ โอเคแค่นี้เราจะไปจ่ายตังค์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนวันนี้เรามีของด้วยนะคะนี่ ของของเรานะคะอันนี้ของเซเว่นค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาหยิบนะคะว่ามีอะไรบ้าง ต่อไปจะมีขนมปลาหมึกค่ะวางไว้นะคะขนมปลาหมึก แล้วก็เป็น ไอติมค่ะแต่ไม่ใช่ไอติมนะคะจะมีของเล่นนะคะของเล่นแคตตี้นะคะ คิตตี้อันนี้นะคะคิตตี้สองอันเลยนะคะ แล้วมีอันนี้ค่ะรสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีนมเนยนะคะ ก็มีเยลลี่พิซซ่าค่ะ มี ช็อกโกแลตนะคะวางไว้ แล้วก็มีขนมค่ะเป็นแผ่นนะคะ แล้วมีผักฝรั่ง ผักฝรั่งรสโค้กค่ะ ไว้ตรงนี้นะคะ กาโตะนะคะก็มีกาโตะรสองุ่นนะคะ มี เป็นอันนี้ค่ะทาโร่โรยาว สองเม็ดนี่ค่ะ ทาโร่โรยาวนะคะ ค่ะไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเลือกก่อนนะคะว่าเราจะกินอะไรก่อนดี อย่างแรกกิน เดี๋ยวนะ กินอันนี้ก่อนดีกว่าค่ะจะเป็นอย่างนี้นะ เป็น พิซซ่าค่ะ พิซซ่านะคะ นี่คือพิซซ่าเป็นเยลลี่นะคะมาแกะเลย ค่ะ หอมนะคะทุกคน มาแล้ว <laughs> เอายากมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะมีอะไรบ้าง มี เนื้อนะคะเนื้อเนื้อ เนื้อเป็นแป้งมันนะคะแป้ง มีหลายอันนะคะมีเป็น มีหลายอันเลยนะคะไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้นะ เดี๋ยวนะคะทุกคน เก็บใส่ก่อนนะคะทุกคน นี่กินเลยนะ ยืนอะ กินทีละอันดีกว่าค่ะนี่นะ อืม อืม อร่อยค่ะ อืมอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เป็นเยลลี่ค่ะ มีแบบนี้นะ มันกินอันเดียวก่อนนะคะ กินไม่ค่อยหมดค่ะ เราไปกินอันอื่นนะคะเก็บใส่นะคะ อืมเก็บแบบนี้นะคะ อืม มีแต่ของอร่อยนะคะทุกคน เราเคี้ยวกันคำหนึ่งหนัก ต่อไปก็กินอันนี้ค่ะเราจะกินของเล็กก่อนนะคะ ค่ะแล้วกินของเล็กนะคะ กินช็อกโกแลตก่อนเลยนะคะ ค่ะ แกะยากมากค่ะ นะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะทุกคน วิธีการแกะก็แกะยากหน่อยนะ อืม ได้แล้ว ช็อกโกแลตกินยากมากค่ะ เขาแกะยากมากเลยทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะหักก่อน อันนี้ค่ะ นี่ช็อกโกแลตแท่งนึงนะกินนะ อืมอร่อยมากเลย อืม อืม อืมค่ะช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอร่อยค่ะ บีบมันออกมานะคะ นี่ เย้ อืมอร่อยค่ะ รสสุดท้าย เราแกะอะไรเลยมั้งคะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะเป็นแคตตี้ มันเปื้อนหมดเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเช็ดกระโปรง กินอะไรอ่ะ เราจะมา แต่อันนี้นะคะ จะเป็น แคตตี้ค่ะโอ้แคตตี้นะเราจะมา ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะ นะคะ นะคะ นี่ค่ะมันจะมีสติกเกอร์อยู่ในนี้ค่ะแกะดูกันเลย แม่คะแกะให้หน่อยค่ะ ขนมแคตตี้ค่ะขนมแคตตี้ แม่กำลังแกะให้อยู่นะคะทุกคน เย้ได้แล้ว มันคืออะไรอ่ะ จะเป็นนะคะนี่ โอ้เหมือนเหมือนค่ะ ยังไงเดี๋ยวมันขาดทุกคน ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องแกะสติกเกอร์ให้สวยงาม เอาอันนี้ก่อนเลย อุ้ยไม่กอดไม่กอด นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ ติดที่ขวดน้ำนะคะ นี่ค่ะ ขวดน้ำมีรูปแล้วนะคะ รูปลายที่สวยงาม นี่ตัวนี้ด้วยตุ๊กตาของแคตตี้นะคะ โอเค นี่นะเป็นแบบนี้นะ โอเคนะติดตรงไหนดีนะคะทุกคน ติดตรงนี้ที่ขวด สวยนะคะ เอานะเอาวางไว้ก่อนค่ะ อันนี้ติดแล้วแคตตี้นะคะ อืม แบบนี้ด้วยสวยงามมากเลยนะคะทุกคนไปซื้อนะ ต้องแกะ อยากแกะอะค่ะ แกะไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ทึบทึบ เสร็จแล้วจะยุยับนิดนึงนะนี่แต่สวยค่ะทุกคน สวยมากเลยนะ นี่นะคะเราจะมาดูขนมข้างในนะ ถ้านั้นอันนี้เราแกะทีหลังดีกว่าทุกคน มันมีแต่ของเล่นน่ารักน่ารัก ไม่เอาดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่านะ ไม่รอช้าไปเลยนะคะเราก็จะแกะเป็นพวกของเล่นก่อนนะ นี่ค่ะ ต่อไปคือ ไอติมแคตตี้มันมีของเล่นอันนี้เป็นพวงกุญแจน่ารัก ครับเปิดตรงนี้เลยนะ เขาอยู่ในนี้คืออะไรคะทุกคน ให้ติมจริงๆด้วย วิ มันมีแค่นี้ค่ะ วิมันมีเม็ดอะค่ะ ไม่ดู มันมีเม็ดเม็ด วิ ทุกคนดูของเล่น ค่ะได้แกะทีหลังนะคะ ดูไอติมกันเลย แกะยากจังเลย อืม ข้างในจะมีเม็ดโฟมนะ ไม่ไม่รู้ว่ามันคือเม็ดอะไร ค่ะเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะ มันไต่อยู่ในนี้แหละ โอเคนะทุกคนถึงไปเลย ได้แล้ว นะ อืมออกมายังไงดี ไม่เอาออกมายังไงดีอ่ะ
เออออกค่ะเอามือเอามือให้มา
มันมันจะหล่นน่ะ อยากแกะอันนี้นะคะ แต่ว่ามันมีหลายลายนะคะถ้ามีหนูเลือกอันนี้มาเป็นลายเยอะๆ นี่ อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม อืม อืมมีไอติมอยู่ในนี้ด้วยค่ะ อร่อยค่ะ อืมไม่ถั่วด้วย อืมถั่วมันเข้ากัน อืม ถ้ากินเสร็จแล้วก็จะไป แกะของเล่นกันนะคะ อืม กัดดูดมันไม่ได้นะคะทุกคน ตูดมันจะเป็นช็อกโกแลต แม่กัดตูดมันก็ได้ ไม่ทนอ่ะ อืม อร่อยค่ะมีถั่วข้างในนะคะ กินน้ำก่อนนะคะทุกคน แม่คะเปิดให้หน่อยค่ะ พักกันเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ เอานี่คือของเล่นนะคะ ครับเปิดเลยนะ แต่มือเปื้อนอยู่นะคะค่อยเปิดนะ มือเปื้อนอยู่เลย เอาไหนดีนะ อืมเดี๋ยวหลับตาจับนะคะ อันนี้จะเป็นขวดกระป๋องนะ เย้ นี่ขนมใหม่นะไม่เคยกินมาก่อนน่าจะ เริ่มอิ่มแล้วค่ะ นี้ ฝามันจะเป็นอย่างนี้นะ ชิมกันเลยเป็นรสอะไร อร่อย น้ำมี่น้ำมี่ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะไว้ตรงนี้นะคะ นะคะ อืมน้ำน้ำอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจิมมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กันใหม่คลิปหน้านะคะ